กราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผม Hon Overclock อีกแล้วนะครับระหว่างเบียร์กับเหล้าอันไหนอ้วนกว่ากันวันนี้มาดูอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าบางคนหลีกเลี่ยงที่จะดื่มไม่ได้อยากลดความอ้วนมากแหละแต่กูอยากแดกด้วยนะครับมันก็จะมีอยู่2อย่างที่บ้านเรากินกันก็จะมีเหล้าสีแล้วก็เบียร์2อย่างเหล้าขาวนั่นแหละด้วยนะครับรวมกันไปนะครับตอนนี้ผมก็จะมีแค่2 choice เราจะไม่นับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างอื่นนะครับก็มีแค่เบียร์กับเหล้าเพราะจะมาเปรียบเทียบ2อย่างนี้เลยนะครับเบียร์วิธีการทำก็คือการนำธัญพืชไปหมักนะครับฟังก่อนนะครับไปหมักนะครับส่วนเหล้านำธัญพืชเหมือนกันไปกลั่นเบียร์เอาไปหมักเหล้าเอาไปกลั่นเพราะฉะนั้นเบียร์จะเก็บสะสมปริมาณของแคลอรี่มากกว่าเหล้าโดยปกติอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งถ้าเรารับประทานพร้อมกับแกล้มยังไงเบียร์ก็อ้วนกว่าเหล้าแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ให้ไปกินเหล้าดีกว่ากินเหล้าโซดาน้ำแข็งนะครับช่วยได้แล้วที่สำคัญที่มันอ้วนจริงๆคือเรากินกับแกล้มตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เลือกที่จะกินเหล้าครับเบียร์เนี่ยโอ้โหกินไป2ขวดรู้เรื่องครับน้ำหนักเพิ่มแน่นอนและที่สำคัญถ้าเพื่อนๆกินเบียร์กินเหล้าแล้วออกกำลังกายด้วยถ้าเราเผาผลาญหมดยังไงก็ไม่เหลือให้อ้วนครับแต่ส่วนมากคนที่เมาแฮงจะไม่ออกกำลังกาย วันนี้ผมมีไอเดียดีๆเรื่องเหล้ากับเบียร์อันไหนอ้วนกันมาฝากเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Hon Overclock ไปก่อนสวัสดีครับ